สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องของนายช่างนะครับ เป็นช่องทางการนำเสนอวิดีโอการออกแบบงานระบบทางเครื่องกลและก็สุขาภิบาลนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการนำเสนอวิดีโอสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ Piping Layout ในส่วนของงานหัวสปริงเกอร์ในระบบดับเพลิงด้วยน้ำนะครับ ซึ่งรายละเอียดของเนื้อหาวิดีโอวันนี้ก็นำมาจาก เอกสารนะครับ ในหัวข้อที่ได้เข้าไปทำการอบรมสัมมนาที่วสทนะครับ เป็นเอกสารของวสทนะครับ ในการออกแบบการวางหัวสปริงเกอร์ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 System ด้วยกันนะครับ ก็คือ แบบที่1นะครับเป็นรูปแบบของ Tree System นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ Loop System แล้วก็อันสุดท้ายคือแบบ Grid นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าแต่ละแบบนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ การออกแบบแบบ Hand Calculation แล้วก็การใช้โปรแกรมจะมีแบบไหนที่สามารถทำได้กันบ้างนะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างนะครับ ข้อแตกต่างข้อดีของแต่ละแบบเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนของ Tree Type System ก็จะเป็นการออกแบบที่พบเจอในงานอาคารสูง เพราะว่าเป็นการออกแบบโดยใช้ Hand Calculation นะครับก็จะมีลักษณะของการออกแบบและการติดตั้งเป็นไปตามรูปตัวนี้นะครับ ปั๊มน้ำนะครับ ผ่านชุดวาล์วไปยังในส่วนของ Stand Pipe แล้วก็ต่อไปยังชุดหัวสปริงเกอร์โดยผ่านตัว Cross Main นะครับ แล้วก็ มี branch line นะครับ มี branch line อยู่จะกี่ branch line ก็อยู่ที่การ วางหัวสปริงเกอร์ของพื้นที่ที่ต้องการ ดับเพลิงนะครับ ดับไฟนะครับ ก็มีท่อที่เชื่อมต่อในส่วนของ branch line กับตัว cross main นั่นคือ riser nipple นะครับ ในส่วนของหัวสปริงเกอร์ก็จะเป็นการใช้แบบ pendant หรือว่า upright ก็อยู่อาคารนะครับ มีฝ้าหรือไม่มีฝ้านะครับ ก็ แล้วแต่ในส่วนของอาคารสถานที่นั้นๆนะครับ ทีนี้อัตราการไหลของหัวสปริงเกอร์ที่คิดต่อหัวก็จะตามสูตรตัวนี้นะครับ ก็คือ Q เท่ากับค่า K square root P มีหน่วยเป็น GPM นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะอธิบายในส่วนของการคำนวณอัตราการไหลของหัวสปริงเกอร์แต่ละหัวนะครับ เดี๋ยวรอดูในวิดีโอต่อไปนะครับ สำหรับตารางนี้เป็นตัวอย่างของหัวสปริงเกอร์นะครับที่ มีการใช้ในแต่ละ classification นะครับ ก็ ด้านบนนะครับก็จะเป็น maximum ambient temperature นะครับ มีหน่วยเป็นองศา F แล้วก็องศา C นะครับ ตารางกลางก็จะเป็น temperature rating นะครับ แล้วก็ช่องต่อไปก็จะเป็น classification นะครับ เป็นอันตรายก็จะมี maximum ambient อยู่ที่ 100 องศา F นะครับ 38 องศา C temperature rating ก็อยู่ที่ 57-77 องศา C นะครับ แล้วก็สีของหัวสปริงก็จะเป็นสีส้มนะครับ สีส้มหรือว่าสีแดงนะครับ อันนี้คือการแสดงในส่วนของ การใช้งานของ life hazard นะครับ ก็จะใช้หัวสปริงเกอร์ที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ 57-77 นะครับ เป็นอาคารสำนักงานทั่วไป อาคารสูงทั่วไปนะครับ ในส่วนของ intermediate นะครับ อันตรายที่มีอันตรายที่สูงขึ้นมา อีกขั้นหนึ่งครับ ก็จะอุณหภูมิก็จะ ทำงานอยู่ที่ 79 จนถึง 107 องศานะครับ องศา C นะครับ ก็ สีของกระเป๋าก็จะเป็น yellow นะครับ สีเหลืองหรือว่าสีเขียวนะครับ อันนี้คือ classification เป็น intermediate นะครับ ในช่องของข้อถัดไปนะครับก็จะเป็น High นะครับเป็นอันตรายสูงนะครับ อันตรายสูงก็จะอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นตามนะครับ Temperature rating ก็อยู่ที่ 121 จนถึง 149 องศา C นะครับ สีของกระเปาะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ การนำหัวสปริงเกอร์ไปใช้งานก็จะเป็นการใช้งานกับในส่วนของคลังสินค้านะครับ Extra High ก็เช่นกันนะครับ สีก็จะเป็นสีม่วงนะครับ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับ 163 ถึง 191 นะครับ เป็น temperature rating นะครับ ก็ใช้กับงานคลังสินค้าเช่นกันนะครับ ต่อไปเป็น very extra high นะครับ แล้วก็ ultra high นะครับ ก็จะมีสีของกระเปาะเป็นสีดำนะครับ อันนี้ไว้สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่มีอันตรายสูงที่อุณหภูมิก็อยู่ที่ 400 องศาไปจนถึง 650 องศานะครับ อันนี้คือในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการนำเสนอวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับการอธิบายใน Piping Layout ของหัวสปริงเกอร์นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 3 System ด้วยกันนะครับ แบบ Tree Type System นะครับ เป็นรูปแบบที่เราพบเจอกันพบเห็นกันค่อนข้างจะบ่อยครับ ในส่วนของอาคารสูง อาคารสำนักงานทั่วไปนะครับ ก็เป็นการออกแบบที่เป็นพื้นฐานสำหรับผู้ออกแบบทั่วไปนะครับ ก็มีการติดตั้ง cross main นะครับ cross main branch line แล้วก็ riser nipple นะครับ การวางหัวสปริงเกอร์ก็ตามในส่วนของ classification ที่ได้อธิบายไปนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ Tree Type System นะครับ ก็เป็นพื้นฐานนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น Loop Type System นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะมีการเชื่อมต่อของ cross main เป็น loop กันนะครับ เชื่อมเป็น loop เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หรือแล้วแต่ลักษณะของอาคารที่ ทำการออกแบบ ของระบบดับเพลิงด้วยน้ำนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อของ branch line ผ่านตัว riser nipple แล้วก็มีหัวสปริงเกอร์ ตามพื้นที่นะครับ พื้นที่อันตรายที่ ทำการออกแบบไว้นะครับ ลักษณะของแบบ loop ก็จะเป็นข้อดีคือการกระจายน้ำได้ดีนะครับ ก็เป็นการออกแบบสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนแบบ type ที่ 3 ก็คือในส่วนของ Grid Type System แบบนี้จะเป็นการออกแบบโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถใช้ hand calculation ได้นะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อใน cross main นะครับ cross main เช่นกัน แล้วก็ branch line นะครับมีการ ใช้โปรแกรมทำให้มีข้อดีคือ การเลือกใช้ขนาดของท่อมีขนาดเล็กลงเมื่อเทียบกับในส่วนของ T-type นะครับทำให้ประหยัดค่าวัสดุที่ใช้งานนะครับ อันนี้คือ Piping Layout System ของหัวสปริงเกอร์นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมติดตาม แล้วพบเจอกันในวิดีโอครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ